5 นิสัยสำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นที่อยากเข้าใกล้ของคนอื่นๆมีอะไรบ้างเนี่ยลองไปฟังกันดูนะแต่ก่อนไปฟังเนี่ยอย่าลืมแท็กเพื่อนๆและคนที่เราสนิทให้มาฟังกันด้วยนะคุณโยมในการใช้ชีวิตในแต่ละวันถ้าเรามี5อุปนิสัยนี้เนี่ยก็จะทำให้เราไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตาของคนอื่นๆและทำให้เราเนี่ยเป็นที่น่าคบหาปราศัยนั่นเองนะหนึ่งเลยเนี่ยคือการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะเพราะบางทีความคิดของเราเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์นะการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะ 2. มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเหมือนรวงข้าวที่สมบูรณ์เนี่ยจะไม่ชูรวงนะคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยก็จะมีความอ่อนน้อมอ่อนโยนในที่ที่ตนอยู่นั่นเองนะ 3. คือการให้เกียรติผู้อื่นนะไม่ว่าจะผู้น้อยหรือผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ร่วมกันแล้วเนี่ยก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ 4. ไม่ทำตัวเหมือนน้ำเต็มแก้วที่ไม่รับความรู้คำแนะนำจากคนอื่นนะแต่ให้ทำตัวเหมือนแก้วเปล่าที่ไม่มีวันเต็มเนี่ยที่พร้อมจะรับสิ่งต่างๆไม่ว่าจะคำแนะนำความรู้จากคนอื่นเสมอนะและ 5. คือการมีอัธยาศัยที่ดีรักการแบ่งปันไม่ว่าจะแบ่งปันคำพูดที่ดีๆแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นในยามที่เขาลำบากเนี่ยก็จะทำให้เรานะเป็นที่รักเป็นที่น่าคบหาของคนอื่นนะฝากไว้นะ5อย่างนี้ถ้าเราทำได้เนี่ยจะเป็นอุปนิสัยที่ดีที่จะติดตามตัวเราไปทำให้เราเนี่ยเป็นที่น่าเข้าใกล้และเป็นที่รักของคนรอบข้างนั่นเองนะลองไปปรับใช้กันดูนะครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาแบ่งปันอีกเนี่ยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะเจริญพร